นิทานก่อนนอนสำหรับเด็ก เรื่องกระต่ายรับเชิญ มีกระต่ายอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่า เนเน่จัง เป็นกระต่ายสาวหน้าตาแสนน่ารักมาก เนเน่จังอยู่บนภูเขาสูงกับพี่น้องรวมกัน4ตัว ทั้งหมดหากินอยู่บนภูเขาอย่างมีความสุข ด้วยการปลูกหัวแครอทไว้เพื่อเป็นอาหาร อยู่มาวันหนึ่ง มีบุรุษไปรษณีย์มาส่งจดหมายถึงเนเน่จัง เพื่อให้ไปโชว์ตัวเนื่องในวันกระต่ายน่ารักแห่งชาติ เพราะเนเน่จังเคยไปเที่ยวงานนี้มาแล้วครั้งหนึ่งตอนปีใหม่นั้น เหตุที่เนเน่จังได้รับเชิญ เพราะว่ามีแมวมองได้มาเห็นเนเน่จังเข้า ตอนที่ไปเที่ยวในงานประกวดกระต่ายน่ารักแห่งชาตินั้น จึงได้ส่งจดหมายมาเชิญไป เนเน่จัง เธอโชคดีนะ ที่ได้ไปงานนี้น่ะ เธอต้องทำตัวให้สมกับที่เขาเชิญไปด้วยล่ะ อย่าให้เขาผิดหวังเชียวนะ พี่สาวของเนเน่จังบอก พร้อมกับเอาเสื้อผ้าแสนสวยให้เนเน่จังใส่กระเป๋า เพื่อสวมใส่ในงานนั้น พี่คะ เนเน่ตื่นเต้นจังเลย ไม่รู้ว่าเขาจะให้ทำอะไรมั่งนะ จะให้เดินบนเวทีหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนเน่อยากแต่งตัวสวยๆ เดินโชว์บนนั้นจัง เห็นตอนปีก่อนมีกระต่ายแต่งตัวสวยงามเดินบนเวที แล้วก็อยากทำบ้างอ่ะ เนเน่จังถามพี่สาว และเตรียมกระเป๋าใส่เสื้อผ้ามาหิ้วไว้ เพื่อจะออกเดินทาง ก็ต้องได้ขึ้นโชว์ตัวอยู่แล้วล่ะ เพราะเขาเชิญไปนี่นา เนเน่ต้องเป็นกระต่ายที่มีคนสนใจที่สุดแน่นอนเลย เพราะเนเน่จังสวยมาก พี่สาวพูดแล้วก็หัวเราะก่อนจะหิ้วกระเป๋าออกมา แล้วพาเนเน่จังเดินทางไปทันที เมื่อมาถึงในงานก็เห็นมีกระต่ายแต่งตัวสวยๆมากมาย กระต่ายทุกตัวมีสีหน้ายิ้มแย้มกันหมด เนเน่จังไปลงทะเบียนเพื่อรับหมายเลขคิว เพื่อให้กรรมการคัดเลือกว่าจะให้กระต่ายตัวไหนได้ขึ้นเวทีก่อน ขอให้กระต่ายทุกๆตัวมาลงทะเบียนก่อนเวลา 8 โมงนะ หากพ้นกำหนดนี้แล้วจะถือว่าหมดสิทธิ์เข้าประกวด และอดขึ้นเวทีด้วยละจะบอกให้ กระต่ายที่ยืนประกาศอยู่บนเวที ชี้มือเหย่งๆให้กระต่ายทั้งหมดเดินไปรับบัตรคิว ซึ่งกระต่ายทั้งหมดก็รีบกรูกันไปเข้าแถวรับบัตรคิวกันทันที เมื่อหมดเวลารับบัตรคิว กระต่ายทั้งหมดก็มายืนเข้าแถวเรียงกันอยู่หน้าเวที เนเน่จางยืนถือบัตรคิว เพื่อรอกรรมการเรียกให้ขึ้นเวทีไปประกวด แต่เผอิญเนเน่จังปวดฉี่ขึ้นมากระทันหัน จึงบอกพี่สาวว่าจะไปเข้าห้องน้ำก่อน เนเน่จังวิ่งจีมาเข้าห้องน้ำทันที พอเสร็จออกมาจากห้องน้ำก็เจอเข้ากับกระต่ายน้อยตัวหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้อยู่หน้าห้องน้ำอย่างน่าสงสาร เนเน่จังก็เดินไปหา เธอเป็นอะไร ทำไมร้องไห้ล่ะ เนเน่จังถาม แล้วก็มองหน้ากระต่ายตัวสีขาว ซึ่งก็น่ารักเหมือนเท่านั้น ฉันมาไม่ทันรับบัตรคิว ที่ฉันร้องไห้ เพราะว่าแม่ฉันหวังมากที่อยากให้ฉันขึ้นประกวดบนนั้นให้ได้ แม่ฉันบอกว่า ตอนนี้ป่วยหนัก ไม่มีเงินรักษา คงอยู่ได้ไม่นานเกิน2 เดือนหรอก อยากเห็นฉันแต่งตัวสวยงาม และเดินประกวดให้กระต่ายทุกตัวได้เห็นว่า บ้านฉันก็มีกระต่ายสวยเหมือนกันบ้าง แต่ตอนฉันเดินทางมากับแม่ พวกเราต้องให้แม่พักทานยา ก็เลยช้ามาไม่ทันจนได้ นี่ถ้าหากรอให้ถึงปีหน้าคงไม่ทันแล้ว เพราะมันนานเกินไป แม่ฉันคงรอไม่ได้ กระต่ายตัวนั้นเล่าไปก็ร้องไห้ไปจนน้ำตานองหน้า เนเน่จังมองเห็นอย่างนั้น ก็ยื่นบัตรคิวที่เธอกำอยู่ให้กระต่ายตัวนั้นทันที อย่าร้องไห้เลย นี่ บัตรคิว รีบไปขึ้นเวทีให้กรรมการคัดเลือกซะ เธอจะได้ให้แม่เธอเห็นและชื่นใจไง เร็วเข้าเถอะ อย่าช้า เพราะเหลือเวลาไม่มากแล้ว เมื่อกระต่ายสาวตัวนั้นได้รับบัตรคิว ก็ดีใจเป็นอย่างมาก เธอขอบคุณเนเน่จัง แล้วก็บอกว่าจะไม่ลืมบุญคุณเนเน่จังเลย เสร็จแล้วเธอก็พาแม่ไปที่เวทีประกวด เนเน่จัง ทำไมไม่ขึ้นเวทีล่ะ พี่สาวเนเน่จังถาม แล้วเนเน่จังก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่สาวฟัง พอพี่สาวฟังจบก็ยิ้มอย่างดีใจ น้องช่างเป็นคนนิสัยดีอะไรอย่างนี้ เนเน่จังทำอย่างนั้นถูกต้องแล้วจ้ะ เพราะการให้โอกาสคนอื่นที่เขามีกตัญญูต่อแม่เขานั้น เท่ากับเรากตัญญูต่อเพื่อนร่วมโลกเรา เรายังมีโอกาสในปีหน้า ส่วนเขานั้นไม่มีโอกาสอีกแล้ว ดังนั้นการให้โอกาสครั้งสุดท้าย เพื่อให้แม่เขาภูมิใจในตัวลูกเขา เท่ากับเราทำบุญ ซึ่งเราจะได้บุญมากนะจ๊ะ พี่สาวของเนเน่พูด แล้วก็กอดเนเน่จังด้วยความรัก เมื่อการประกวดกระต่ายน่ารักแห่งชาติประจำปีจบลง กระต่ายที่เนเน่จังให้โอกาสก็ได้รับตำแหน่งชนะเลิศ เพราะเป็นกระต่ายที่สวยน่ารักมาก และที่สำคัญเป็นกระต่ายกตัญญูต่อแม่ของเธอ กรรมการที่จัดงานประกวดกระต่าย รู้ว่าแม่เธอป่วยหนัก ไม่มีเงินรักษา ก็ได้ช่วยกันเรี่ยไรเงิน จนสามารถนำไปรักษาแม่ของกระต่ายตัวนั้นจนหายป่วย หลังจากนั้นกระต่ายตัวนั้นและแม่ของเธอก็มาขอบคุณเนเน่จัง และได้เป็นเพื่อนบ้านที่รักกันมากทั้งสองครอบครัว ต่างแบ่งปันอาหารและสิ่งของให้กันและกันเรื่อยมา หลังจากนั้น ปีถัดมาเนเน่จังก็เข้าประกวดกระต่ายน่ารักแห่งชาติ แล้วได้รับตำแหน่งที่หนึ่ง เพราะกระต่ายที่เนเน่จังช่วยเหลือ ได้ไปบอกกรรมการว่า เนเน่จังมีจิตใจเอื้อเฟื้อต่อเธอตอนเข้าประกวดในปีก่อนนั้น จนกรรมการมอบตำแหน่งที่หนึ่งให้ ด้วยความชื่นชมที่เนเน่จังมีน้ำใจนั้น แล้วนิทานเรื่องนี้ก็จบลง สนุกกันไหมจ๊ะเด็กๆ ฝากกดติดตามแชร์ด้วยนะจ๊ะ